เชียงใหม่ในฤดูหนาวท่ามกลางสายฝน เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มีโอกาสเข้ามาท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ดินแดนแห่งนี้มียอดดอยและน้ำตกสวยๆเยอะมาก ไม่รู้ว่าทั้งชีวิตของผมจะเที่ยวครบหมดทุกดอยหรือเปล่า
ค่ะนั้นมอเตอร์จอมทองค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมว่าจะเอารถเข้าไปซ่อมสักหน่อยครับ วันนี้เปิดร้านใช่ไหมครับ
เปิดค่ะ จะให้คุยกับช่างนะคะ
ครับ
อ๋อพี่อะไร ADV 350นะครับ
ใช่ครับ
ไม่มีเลยครับพี่ ครับผม
ไม่มีเนาะครับ
ครับผม
มีร้านแนะนำไหมครับแถวๆนี้
ถ้าว่าแถวจอมทองนี่แน่จะไม่มีอะพี่เพราะว่าส่วนมากแล้วลูกค้าจะเอาไปซ่อมที่ในตัวเมืองเชียงใหม่อะพี่
อ๋อ
ครับผม
โอเคครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับพี่ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ผมออกเดินทางจากน้ำตกแม่เตียะมุ่งหน้าไปยังเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ โดยมีเป้าหมายใน GPS คือน้ำตกแม่ยะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากห่างกันประมาณ 30 กิโลเมตร กับมอเตอร์ไซค์ของผมที่เกิดปัญหาขึ้นระหว่างการเดินทาง บริเวณชุดข้างของเครื่องยนต์ มีเสียงดังหอนแปลกๆ ในทุกครั้งที่ผมจอดอยู่กับที่หรือผ่อนคันเร่ง ผมกับคุณจอยก็เลยตัดสินใจเที่ยวต่อ เพราะว่าตัวเมืองเชียงใหม่อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ 80 กิโลเมตร เสียเวลาเดินทางไปกลับก็หลายชั่วโมง จากการประเมินสถานการณ์ของผมแล้ว มอเตอร์ไซค์ผมน่าจะยังไหวอยู่ บรรยากาศเย็นสบาย ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยเมฆฝน และนี่ก็เข้าวันที่ 3 แล้วของการท่องเที่ยวเชียงใหม่ ซึ่งเรายังไม่ได้เจอแสงของดวงอาทิตย์เลย เป็นการควบรวม 2 ฤดูหนาวและฝนในช่วงกลางเดือนธันวาคม 11 โมงเช้าเราเดินทางมาถึงน้ำตกแม่ยะ กับท้องที่กำลังหิว ก็เลยแวะซื้อของกินเล็กๆน้อยๆก่อนเดินเข้าไปยังน้ำตก และนี่คือน้ำตกที่สวยงามและยิ่งใหญ่ มากเลยครับ น้ำตกแม่ยะ สายน้ำใสไหลผ่านหน้าผาหินขนาดใหญ่กระจายไปทั่ว กับความสูงของน้ำตกประมาณ 260 เมตร ไหลลดหลั่นลงมาเป็นขั้นบันไดกว่า 30 ชั้น ที่นี่บรรยากาศร่มรื่น สามารถมาปูเสื่อนั่งชิลริมน้ำ รับประทานอาหารได้ สายน้ำแห่งนี้ไหลลงไปยังโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ จากนั้นก็ไหลเข้าสู่ชุมชนชาวอำเภอจอมทอง มาบรรจบกับลำน้ำแม่กลาง และสุดท้ายก็จะไปรวมกับแม่น้ำปิง สายฝนยังคงโปรยปรายลงมาเป็นระยะแต่ไม่หนักมาก และก็เป็นโชคดีของผมหยิบเสื้อกันฝน2ตัวติดรถมาด้วย แต่ข้อดีของเสื้อกันฝนอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถใส่กันลมกันหนาวได้เวลาขับมอเตอร์ไซค์ อีก 42 กิโลเมตร ผมขับไปตามทางหลวงชนบท เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกผาดอกเสี้ยวคือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เป็นการขับมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวยังไม่พอ แถมยังต้องเดินป่าอีก ผมแอบแวะไปศึกษาข้อมูลคร่าวๆ น่าจะเดินประมาณ 3 กิโลเมตร อากาศหนาวกับการขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นเขามาเรื่อยๆ มีสายหมอกสีขาวฟุ้งกระจายอยู่เต็มถนน กับในใจลึกๆที่ผมยังเอาใจช่วยมอเตอร์ไซค์คันนี้ ทำภารกิจสำหรับทริปนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยที่รถไม่พังกลางทาง ตอนนี้เราก็กำลังเดิน ศึกษาเส้นทางธรรมชาติผาดอกเสี้ยวนะครับ อากาศเย็นมากเลย ช่วงเวลาบ่าย 2 โมงครึ่ง นี่เรามีพี่สองคนข้างหน้า หารค่า ไกด์ด้วยกันนะครับ แต่ไม่รู้จะมองเห็นวิวหรือเปล่า เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเสี้ยว เราต้องจ้างไกด์นำทาง คนนำทางก็จะเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ละแวกนี้ เป็นการเดินลงเขาลัดเลาะไปตามน้ำตกเรื่อยๆ เส้นทางเดินง่าย โดยทางเส้นนี้จะไปสิ้นสุดที่หมู่บ้านแม่กลางหลวง เป็นหมู่บ้านชาวไทยภูเขาชนเผ่าปกากยอ
ตกสวยมากครับ น้ำตกสวยมาก
สูดหายใจลึกๆกับอากาศที่บริสุทธิ์ท่ามกลางผืนป่า เราสามารถเดินป่าผาดอกเสี้ยวและเที่ยวชุมชนแม่กลางหลวงได้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงที่ต้นดอกเสี้ยวออกดอกช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม แต่ถ้าในช่วงสิงหาถึงกันยาก็จะเป็นช่วงนาขั้นบันไดสีเขียว ส่วนตุลาพฤศจิกาก็จะเป็นนาขั้นบันไดสีทอง แต่สำหรับน้ำตกแล้วที่นี่มีน้ำตลอดทั้งปี น้ำตกผาดอกเสี้ยวมีทั้งหมด 10 ชั้น ชั้นที่ 7 คือชั้นที่สวยที่สุด ซึ่งหลายคนก็นิยมเรียกกันว่าน้ำตกรักจัง เพราะเป็นฉากถ่ายหนังเมื่อปี 2549 เราใช้เวลาเดินทางมาประมาณครึ่งชั่วโมงก็มาถึงชั้นที่ 7 น้ำใสไหลตกจากหน้าผาสูง และนี่ก็เป็นน้ำตกที่สวยงามอีกเช่นกัน ซึ่งชาวปกากยอเรียกน้ำตกนี้ว่าผามุโค ซึ่งมุโคแปลว่าท้องฟ้า สะพานไม้ไผ่สุดคลาสสิก ถูกสร้างขึ้นอย่างมั่นคง กับภาพวิวฉากน้ำตกที่สวยงาม ที่นี่ถูกรายล้อมไปด้วยธรรมชาติสีเขียวลำน้ำใส ตามโขดหินต่างๆก็จะมีกลุ่มมอสเฟิร์นเกาะกลุ่มกันอยู่มากมาย ไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่เรามาเที่ยวดอยอินทนนท์ แล้วจะเลื่อนผ่านสถานที่แห่งนี้ไปโดยไม่ได้แวะเข้ามาสัมผัส อากาศภายในป่ายังคงหนาวเย็นและมีสายหมอกลอยเอื่อยๆอยู่บนยอดเขา
ตอนนี้เราก็ไม่มีน้ำตกแล้วนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่บ้านแม่กลาง แม่กลางน้อย เกือบมื่น เอียงอะไร มักเมาบ่ ไหนขอดูมะเมาหน่อย
วิถีชีวิตแห่งขุนเขาและนาขั้นบันไดบ้านแม่กลางหลวง หมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงเผ่าปกากะยอแห่งนี้เป็นหนึ่งในชุมชนบริเวณลุ่มแม่น้ำแม่กลาง ประกอบด้วยชุมชนย่อย 4 แห่ง ชุมชนบ้านอ่างกา ชุมชนบ้านแม่กลางหลวง ชุมชนบ้านหนองหล่ม และชุมชนบ้านผาหมอน โดยมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในแต่ละกลุ่มประมาณ 80 ครัวเรือน
เดินง่ายนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเสี้ยว ตอนนี้เราก็จะถึงละ จะถึงถนนละ มีรถมารับ แต่ต้องเหมารถขึ้นอีกนะครับ แต่ก็หารกัน คันหนึ่งก็150 บาท ก็หารกัน4คนก็คนละ ไม่กี่บาท คุณจอยยังไม่มาเลยครับ คุณจอยยังอยู่นู่นอยู่เลย มาเร็วเจ๊จอย เฮ้ยมีหมอกด้วยข้างหลังอ่ะ สีหมอกไง
ผมรู้สึกตกหลุมรักที่นี่กับความชิลในการเดินป่า กล่าวคือจากจุดเริ่มเดินผาดอกเสี้ยว เป็นการเดินลงเขาลัดเลาะน้ำตกมาเรื่อยๆ เส้นทางเดินง่ายมาก มีสิ่งสวยงามให้เราชื่นชมตลอดสองข้างทาง นอกจากนาขั้นบันไดที่สวยงามแล้ว ชาวบ้านที่นี่ยังปลูกกาแฟด้วย ปลูกเองและคั่วเอง มีศูนย์เรียนรู้ด้านกาแฟแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
ที่นี่เต็มไปด้วยเมล็ดกาแฟ ไม่ใช่ดิ เต็มไปด้วยต้นกาแฟที่กำลังออกลูก สวยงาม ตอนนี้ทุกคนนำเราไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าผมมัวแต่ ถ่ายรูป ไม่เห็นแล้ว ไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นู่น <laughs> เป็นหมู่บ้านที่ น่าอยู่มากนะครับ เพราะว่ามันเป็น มีภูเขาล้อมรอบ สายหมอกแห่งฤดูฝน <laughs> ไม่ใช่ฤดูหนาว เราก็ถึงจุดที่จะขึ้นรถแล้วนะครับ ขึ้นกลับไปยังผาดอกเสี้ยวที่เดิม แล้วก็ขับต่อขึ้นไปอีกถึงอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ อะไร
ก่อนขึ้นรถกลับไปยังผาดอกเสี้ยวเราแวะลงคั่วกาแฟพะตี้นนท์ มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าที่นี่มี welcome drink ให้เราชิม เท่าที่ผมจำได้เป็นกาแฟและชาสูตรต่างๆ ส่วนผมประทับใจชากลิ่นเก๊กฮวย ซึ่งเป็นเหมือนน้ำใจเล็กๆน้อยๆของชาวบ้าน เป็นเหมือนการขอบคุณที่เรามาเที่ยวที่นี่ ผมบอกได้เลยว่าถ้ามีโอกาสมาหมู่บ้านแม่กลางหลวงอีกครั้ง จะต้องหาที่แวะพักและท่องเที่ยวในหมู่บ้านสักวัน ผมเชื่อได้เลยว่าที่นี่ยังมีสิ่งที่เราต้องค้นหาอีกเยอะ ความสงบ ความเรียบง่าย และธรรมชาติที่สวยงาม เรานั่งรถกระบะกลับมายังจุดเริ่มเดินน้ำตกผาดอกเสี้ยว กับการกางเต็นท์สำหรับค่ำคืนนี้ ลานสวนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เจ้าหน้าที่อุทยานแจ้งว่าลานกางเต็นท์เต็มแล้ว และเป็นช่วงเวลาที่สายฝนกำลังโปรยปรายลงมา ทำให้ผมต้องติดต่อหาจุดกางเต็นท์ที่อื่น
ฮัลโหล
สวัสดีครับ วันนี้มีลานกางเต็นท์ว่างไหมครับ
ว่างครับ
ว่างใช่ไหมครับ
เข้าไปได้ครับ ผมว่างครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมกำลังถึงครับ
ครับผมเข้าไปเลยครับครับครับ
ครับผมครับ ครับ เอาบัสิได้ก็ดี
หลังจากที่เก็บสัมภาระและกางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อย คำว่าหมูกระทะก็แว่วมาในหูของผม เป็นมื้อค่ำที่อิ่มเอม อากาศที่หนาวเย็นกับเตาไฟร้อนๆ ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นขึ้นได้เป็นอย่างดี เช้านี้กับความเงียบสงบและหนาวสะท้านภายในหมู่บ้านขุนกลาง ท่ามกลางแปลงดอกไม้มากมายของโครงการหลวงอินทนนท์ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือชาวไทยภูเขา สายหมอกสีขาวล่องลอยอยู่เต็มไปหมด กับภาพวิวน้ำตกสิริภูมิที่งดงาม เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่เห็นเด่นชัดอยู่บนภูเขา น้ำตกสองสายที่ไหลลงมาจากหน้าผาสูงพร้อมกัน วันที่ 4 ของการออกเดินทางกับท้องฟ้าที่ขมุกขมัวเหมือนเดิม เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานคือแผนคร่าวๆของเราในวันนี้ หลังจากนั้นก็ได้เวลาที่เราต้องเดินทางกลับบ้านกันแล้ว ผมเก็บเต็นท์และสัมภาระขึ้นท้ายรถ เตรียมตัวออกเดินทางอีกครั้ง ท่ามกลางแสงแดดที่สาดส่องลงมาให้ความอบอุ่น กับก๋วยเตี๋ยวร้อนๆที่เป็นมื้อเช้าของเราในวันนี้ สำหรับการมาเที่ยวเชียงใหม่ บริเวณอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เราแวะเที่ยวน้ำตกมาทั้งหมดประมาณ 4 ที่ และก็ยังมีอีกหลายน้ำตกที่เราต้องตัดใจไม่ได้แวะไป
ครับตอนนี้เราก็จอดรถอยู่ที่ ริมถนนนะครับ เป็นจุดชมวิวก่อนถึง ยอดดอยอินทนนท์นะครับ อันนี้มีแต่หมอกเต็มเลยครับ ทะเลหมอกอย่างสวยเลย เดี๋ยวเราคุณจอยไปนู่นแล้ว ผมต้องอยู่กับมอเตอร์ไซค์ไง เพราะว่ามันเป็น ทางลาดชันต้องบังคับรถให้คุณจอยไปถ่ายวิว เดี๋ยวก็จะออกกันละ
กิ่วแม่ปาน ค่าความสูง 2,157 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง ด้านล่างหุบเขาถูกปกคลุมไปด้วยทะเลหมอกที่สวยงาม
ฟ้ามาเปิดเอาอันที่จะกลับครับ แล้วก็สวยเลยซะด้วย ทั้งหมดเลยตรงนู้นก็เป็นทะเลหมอกตรงถนนนะ
10 โมงเช้าเราเดินทางขึ้นมาถึงจุดเริ่มเดินกิ่วแม่ปาน อาจจะผิดแผนไปหน่อยเพราะว่าเมื่อเช้าเราลุกจากที่นอนช้ามาก เนื่องจากอากาศมันหนาวก็เลยไม่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรเลย ทำให้ล่าช้ากับการขึ้นมาบนยอดดอยอินทนนท์ ป่าเมฆกิ่วแม่ปาน เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้และธรรมชาติสีเขียว สภาพอากาศหนาวเย็น ความชื้นสูง มีเมฆหมอกปกคลุมเกือบทั้งปี เสียงซ่าๆของน้ำตกขนาดเล็กที่อยู่ระหว่างเส้นทางการเดิน แสงแดดส่องกระทบกับใบไม้ กับตัวผมที่กำลังก้าวย่างไปตามเส้นทาง 3 กิโลเมตรคือระยะทางทั้งหมดของการเดินชมที่นี่ ตลอดสองข้างทางเต็มไปด้วยมอส เฟิร์น เชื้อรา เห็ด มีแสงแดดอ่อนๆลอดผ่านดงมอสที่ห้อยระย้าตามต้นไม้ใหญ่ ป่าที่นี่แบ่งออกเป็นสองประเภท คือป่าดิบเขากับทุ่งหญ้าบนสันเขา ทุ่งหญ้าเริ่มกลายเป็นสีเหลืองทอง กับทางเดินเล็กๆที่ลัดเลาะไปตามไหล่เขา มองเห็นภาพวิวทะเลหมอกที่สวยงาม สายลมโบกสะบัดพลิ้วไหวพาไอเย็นมาปะทะที่หน้า และเป็นช่วงเวลาที่แดดกำลังแผดจ้า ทำให้อุณหภูมิบวกลบกันแล้วลงตัวเลยทีเดียว ทะเลเมฆทะเลหมอกสีขาวสวยงาม เราใช้เวลาเดินประมาณเกือบ1ชั่วโมงเพื่อมายังจุดนี้ ซึ่งเป็นมุมไฮไลท์ของกิ่วแม่ปานเลยก็ว่าได้ กับดอกกุหลาบพันปีที่กำลังเบ่งบานชูช่อสวยงาม 11 โมงเช้าผมยังคงเอ้อระเหยอยู่ที่นี่ ซึ่งจริงๆควรเป็นเวลาที่เราต้องเดินทางกลับบ้านแล้ว เราก็เลยตัดสินใจเดินย้อนกลับทางเดิม เราแวะซื้อขนมจีบซาลาเปารองท้องก่อนออกเดินทางอีกครั้ง แล้วผมติดต่อกับศูนย์ฮอนด้าที่จังหวัดลำพูน ว่าจะขอเอามอเตอร์ไซค์ไปเช็คสภาพซะหน่อย ซึ่งนั่นก็เป็นทางผ่านของเราพอดี
เอารถมาซ่อมครับ ใช่ครับ ที่โทรมาเมื่อเช้าอะครับ
หลังจากเช็คสภาพและแก้ไขเสร็จแล้ว ก็ขับยาวๆอีก 680 กิโลเมตรกลับบ้าน